เพลง INDYCAMP เป็นไงบ้าง
โอ้โหบอกเลยเตรียมแมส
เออ
เฮ้ยเอาอ่ะควรไปนั่งอยู่ด้วยไป
ชอบเพลงพี่มากค่ะ
นี่เอาได้
นี่ เป็นไงล่ะ
เขาเหมือนมีอะไรนะที่เขาบอกว่าถ้าได้แสนวิวแล้วจะมี MV ป่ะถูกไหม
ทุกอย่างปะ
เห็นที่มาริวพูด
เสียงแสนวิวในไหนอะคือเราปล่อยสตรีมมิ่งไงเขาเราไม่ได้ปล่อยเป็น lyrics video เข้าใจปะ
เออ งงเพลงมันติดหูเพลงมันร้อง
เพลงมันดี
ใช่เพลงมันร้องแล้วแบบเฮ้ยร้อยพี่เพนด้าวันที่ไปถ่ายงานพี่ดาวบอกว่าเฮ้ยนายมันดีนะมันติดหูมากเลยอะจนแบบว่าวันนั้นอะที่ถ่ายงานเสร็จแล้วไปเอแบกอะค่ะอาจารย์บอกว่าเฮ้ยอาจารย์รู้สึกว่ามันไปคุ้นๆกับเพลงแบบเพลงเพลงหนึ่ง
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
ไลฟ์อยู่นะ
อ้าวโอเค กลับมาถามอะไรนิดหน่อยอ๋อสรุปแล้วอยู่โอเค
โอเคมีเป็นเรื่องมีความลับหรือไม่ความลับ
ความลับ
อ๋อโอเค
สุดๆ
โอเคดีดีนะบอกก่อน นิกกี้โปรโมทคอนหน่อย
แก battle มันแบบต้องนึกก่อนว่าเป็น battle แบบ feel ขาวแดงอะเนาะก็คือจะจัดเซต
อืม
เออว่าแบบเออ battle of นั่น battle of นี่อะไรอย่างงี้ซึ่งมันแบบ
อย่า
เออ
จึ้งนะ
เออมันจึ้งนะแล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรบอยบอกก็สลับฝั่งกันไปเต้นเพลงอีกวงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่แต่เพลงที่ฉันขึ้นก็คือปวดหลังสุดๆ
อุ้ย <laughs> หรือว่าจะเป็นเพลงนั้นหรือว่าจะเป็นเพลง
เพลง
เพลง
แกงไม่รักมันเจ็บจะตุย
เจ็บจะตุยใช่เป็นเพลงที่ปวดหลังที่สุดละ
เออ
แต่จะชอบรูปนี้มากตอนที่ไป อินดี้แคมป์รู้สึกว่ามันเป็น feel good ไลฟ์อยู่นะครับ
นิกกี้ก็เสียวเกิน
ไม่กันแล้วไลฟ์อยู่
อ้าว บอกว่าไลฟ์อยู่ แกใช่ว่าชุดฉันก็ปกติเหอะ
จริง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปื้ม
เออวันนี้สวยนะ
อยู่แล้วปะ สคริปต์อยู่ไหน
สกิปอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่ม
มีเป็นแผ่นปะ
มี
มี
ขอบคุณค่ะ
ออฟฟิศเรามี Wi-Fi ใช้ปะ
ทำให้ไหม ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้
มีแต่คิดว่าเราไม่น่ารู้
เฮ้ยเราเป็นพนักงานอะ
เพลง INDYCAMP เป็นไงบ้าง
โอ้โหบอกเลยเตรียมแมส
เออ
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ
เคยฟังยัง
เคยฟังเพลงนี้ชอบมากปาเมียมาเลย
ปังเมียมาเลย
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอาย
เพลงเพราะมากครับพี่แคทอาเรีย
เตรียมแมสนะ
ไม่ได้แบบว่าเพลงเพราะมากครับพี่นายนะ
แย่
เขาชื่ออะไรนะ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะไปถามอินดี้แคมป์กี่คนว่าแบบเพลงเป็นไงบ้างมีแต่คนบอกว่า mass mass เออสรุป mass ทุกคน
เพลงมันเอาจริงๆ12คนนะไม่เหมือนกันสักเลย
อ่ะ mass ทุกเพลงเตรียม
จริง
mass ทุกเพลงเตรียม
เอามาน้องมา
เตรียม boost post
เป็นเพื่อน
ใช่นายชอบเพลงใครสุดใน12คน ก็ต้องชอบเพลงตัวเองแล้วล่ะ
เอาลองจากตัวเองลองจากตัวเอง
คือ
ชอบเพลงพี่แคทอาริยา
ถ้าถามหมอส่วนตัวชอบเพลงของพี่แพน
พี่แพนเพลงไหนมีหลายเพลงเกิน
มัน โอ้จริง อัครศิลปิน
เออ
เอา
จริงๆชอบทุกเพลงเลยแต่ว่าเพลงที่เขาเลือกมาพี่รู้สึกว่าเป็น vibe ที่ดีแบบนั่งอยู่บนบาร์อะไรเงี้ย
เออ
feel
มันเพลงไหนวะ
คือรู้แค่ว่า
ไลฟ์อยู่นะครับ
อ๋ออุ๊ย
นี่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มีอินดี้แคมป์คนหนึ่ง
เกือบแล้วนะ
เกือบทักละ
แกเอากี่วิวอะขอสัก300 ล้านวิวแล้วกัน
เกือบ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 ทักเอาที่เรื่องเพลงแล้ว เกือบแล้วดีนะพี่บอกก่อน
กำลังคุยกันเรื่องอินดี้แคมป์ว่า
ชอบเพลงพี่มากค่ะ
ชิมควรไปนั่งอยู่ด้วยไป
นี่เออได้ไม่ได้
นี่ เป็นไงล่ะ ชอบชอบเพลงพี่นายมาก
จริง
คือเหมือนแบบพอเราอยู่ด้วยกันเราก็จะได้ฟังกันเอง
อืม แต่เพลง
อยู่ด้วยได้ไหม
บ่อย
หนูก็แบบสว่างสว่างพอๆกันปะ
อยู่นั่งด้านหลังตลอดเลย
เออน่ารักน่ารักแบบทุกคนล้วนบอกว่าติดหูมากทนหู
อืม อืม
ซึ่งจะแก้มายังไม่รู้นะ <laughs> มันเขียนเล่นไปเรื่อย
เขาเหมือนมีอะไรนะที่เขาบอกว่าถ้าได้แสนวิวแล้วจะมี MV ป่ะถูกไหม
ทุกอย่างปะ
อืมเห็นที่มาอยู่พูด
เสียนแผ่นวิวในไหนอะคือเราปล่อยสตรีมมิ่งไงเข้าใจเราไม่ได้ปล่อยเป็น lyrics video เข้าใจปะ
เออ งง
ถ้าเราปล่อยเป็น lyrics video มันยังสามารถนับยอดได้แต่ว่าอันนี้เราปล่อยเป็นสตรีมมิ่งปะ
อืม
ไม่แน่ใจอะ
หนูพูดเรื่องคอนเซ็ปต์เพลงไปยัง
คอนเซ็ปต์เพลงเหรอเออ
แค่เอาบอกแล้วกันคือจะบอกว่าเพลงเทปจังหวะ120 tempo อะ
ของใครของ
ของพี่120
เอาเหมือนกัน
เออประมาณคือเป็นเพลงเร็วเป็นเพลงเร็วแล้วก็ไม่เป็นเพลงเร็วที่ไม่ได้เศร้า
เพลงเร็วเพลง ไม่เศร้าไม่เศร้า
นะคะใช่ทั้งคู่เลยไม่ได้เศร้า
ไม่เศร้าเลย ไม่เศร้า
แต่
<laughs> บอก
เลย
ฉันจำได้ว่าของพี่มายูเศร้าปะ
แค่นี้ spoil ใช่ใช่
ของพี่มาอยู่เศร้า
คือของแบบ12คนอะสไตล์มันชัดเจนอยู่แล้วอะแบบชัดแบบ
ชัดเจนเวอร์ คืออย่างหนูกับพี่นายเนี่ย tempo เท่ากันแต่เพลงมันจะมีความคนละโทนกัน
อืม อืมใช่ใช่
ของพี่จะมีความ earth tone ของหนูจะเป็นแบบพาสเทลเป็นแบบนั้นเลย
อืม อืม
ก็ดูเป็นการแต่งตัวปกติของสองคน
ใช่
บอกเลยว่าเพลงแต่งจากชีวิตจริง
อุ๊ยของใคร
ชีวิตใคร
แกหยุดเช้า
ชีวิตชีวิตแบบใด
ชีวิตแบบใด
ท่านหญิง
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสติหลังจากกลับจากแคมป์อะรู้สึกว่าสติไม่มีหายไปหมดแล้ว
จริง ไม่แล้วแบบโอ้โหบอกว่าเป็นการแคมป์4 วันที่เรารู้สึกว่ากลับตัวก็ไม่ได้
จริง รู้สึกว่าได้ละลายพฤติกรรมกันหลายคนมากๆหนูอะ
อืม
<laughs> โดยเฉพาะหนู
อืม ไม่เศร้าดีแล้วแค่ชีวิตเศร้าพอแล้วรับเพลงเศร้าไม่ไหวโอ้โหบอกเลยไม่เศร้า
ไม่เศร้า
คือบอกเลยยิ้มเหมือนคนบ้า
ชอบเพลงพี่นายคือแบบว่า
แบบ
<laughs> ไม่เศร้าเลย
คือถ้าพูดตรงๆก็คือไม่รู้ว่าเราสามารถพูดได้หรือยังแต่ว่าก็คิดว่าบอกคร่าวๆแล้วกันหลังจากที่เราเข้าแคมป์อะเพลงมันก็ส่วนหนึ่งมันคือเสร็จ
เสร็จอ่ะง่ายๆคือเสร็จ demo แหละ
เกือบเกือบเกือบ ใช่แล้วก็พอผ่านตรงแคมป์ไปใช่ไหมเราก็จะมีการจัดเรียง
อืม จองคิวอัดเสียง
จองคิวอัดเสียงแล้วก็มีการแบบ mix หรือว่าอะไรที่มันอยู่ในขั้นตอนของการทำเพลงก็คือทางแพลตฟอร์มอะช่วย
ใช่
อ่า
เหมือนพออัดเสร็จอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยได้เลยมันต้องมี mix and master หรือ
อืม ใช่ใช่
การแบบหลายๆอย่างเพื่อแบบ quality ในการฟังที่ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถึงจะปล่อยได้แต่ก็คงจะไม่ได้นานเกินเราขนาดนั้นเพราะว่ามันก็12เพลงอะเนาะ <laughs>
ใช่ อืม อืมใช่ใช่อืม
มันก็หนึ่งอัลบั้มอะ
อืมถ้าให้พูดก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกันยาน่าจะ
กันยาปะ
อืม
ประมาณกันยา
ประมาณกันยาเพลงน่าจะเริ่มทยอยปล่อยแล้วแล้วก็
หรืออาจจะแบบอาจจะเริ่มต้นจากปลายสิงหาอะไรเงี้ยเป็นไปได้เพราะมัน12เพลงถ้าเกิดว่าต้องมานั่งปล่อยทุกวันอะไรเงี้ยอาจจะแบบ2วัน3วัน4วัน5วันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันเป็นไปได้
ใช่
เฮ้ยอีกเพลงหนึ่งที่หนูชอบคือของน้องมิวน่ารักมากเพลงน้องมิวก็น่ารักมาก
อ่า เพลงสไตล์แบบชัดเจนเลยแบบแต่ละคนอะ
แต่ละคนชัดชัด
แบบเป็นตัวเองเป็นตัวเองแบบตัวเองจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครซ้ำกันเลยรวมแล้วเพลงนี้แต่งกี่วันอะถ้าของหนูนะถ้าเป็นเนื้อเฉยๆก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าเป็นคอร์ดก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าถามว่ามันมีช่วงจุดพีคของเพลงนี้คือ
<laughs>
มันพีคจริงๆนะเพลงเนี้ยคือพูดตรงๆเลยว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเพลงตัวเองจะไปซ้ำเมโลดี้คนอื่นโดยที่หนูไม่รู้เลยว่ามีเพลงนี้ไม่รู้จริงๆจนเพลงนี้มันมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งเครียดมากคือ1เดือนตั้งแต่เดือนนี้กรกฎาปะ
อืม เดือน กรกฎา
ตั้งแต่1 เดือนต้นเดือน
ตั้งแต่ต้นเดือน
คือเขาวางแผนไว้ว่าเราจะต้องส่งคือมันมีแบ่งเป็น4ช่วงเวลา week ที่4อ่ะมันคือ week ที่เราอ่ะมาเข้าแคมป์ week ที่1
เข้าแคมป์
2 3คือ week ที่เราปรึกษาเพลงเริ่มเข้าแบบ production เกี่ยวกับเพลงแล้วทีเนี้ยหนูก็ไปตั้งแต่ประมาณช่วง week แรกเลยเพราะว่าหนูอ่ะร้อนลนไม่ week ที่2แล้วก็เอาไปให้เขาดูแล้วทีนี้เพลงมันติดโหเพลง
อืมเพลงมันด
มันร้อง ใช่เพีลงมันร้องแล้วแบบเฮ้ยมันดี
มันดีเออ
ทุกคนคือแบบร้องให้ใครฟังใช่ไหมร้องอ่ะร้องให้พี่เพนด้าวันที่ไปถ่ายงานโปรไฟล์พี่ด้าบอกว่าเฮ้ยนายมันดีนะมันติดหูมากเลยอะจนแบบว่าวันนั้นอะที่ถ่ายงานเสร็จแล้วไปเอแบกอะค่ะไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์บอกว่าเฮ้ยคืออาจารย์รู้สึกว่ามันไม่คุ้นๆกับเพลงแบบเพลงเพลงหนึ่ง <laughs> หลังจากนั้นแหละคือแบบ
ดังแก
แล้ว คือนั่งแก้แบบ แบบตาฉ่ำมากคือแบบหนูตอนนั้นหนูเบลอไปเลยเพราะหนูแบบไม่มั่นใจแล้วเพราะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนาแบบจะไปเหมือนเขาแต่ต้องบอกว่าการแต่งเพลงในแต่ละเพลงอะโอกาสที่เมโลดี้มันจะคล้ายกันอะมันเยอะมากขนาดชุดคอร์ดเรายังใช้ชุดคอร์ดซ้ำกันได้เลยอะมัน่ก็ไม่แปลกที่มันจะเหมือนกันเข้าใจปะแต่แบบที่แบบตกใจก็คือมันเหมือนเกินอะมันเหมือนแบบมันเหมือนมากมันเหมือนจนแบบว่าเฮ้ยถ้าปล่อยออกไปคือน่าจะแบบโดนกระแสตีกลับแบบเยอะแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงนึงที่แบบเว้นระยะแบบจากการที่แบบได้ไปปรึกษากับทีม
มันเยอะมาก ใช อืม
A-BAC แล้วก็มานั่งแต่งเนื้อใหม่แล้วก็เปลี่ยนอะไรใหม่คือไม่ได้เปลี่ยนหมดนะคะยังเอาเค้าโครงเดิมอยู่แต่อันนั้นน่ะก็คือแบบทิ้งไปเลยแล้วมันก็หลุดออกจากหูไม่ได้ด้วยไอ้ท่อนที่แต่งไว้อะ
อืม
มันยังวนอยู่ในหัวแบบจนแบบอาจารย์อะที่ทำแบบช่วย production ด้วยก็คือแบบก็ชอบร้องแบบย้ำๆอยู่อย่างนั้นอะ
มันจะ
แต่ก็นั่นแหละก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็รู้สึกว่าชอบเบอร์นี้มากๆหมายถึงว่าชอบเขาเรียกว่าอะไรในเพลงที่แบบมันเป็นเพลงของเราจริงๆโดยที่แบบ hook มันไม่ได้คล้ายหรือว่าอะไรมันไม่ได้คล้าย
คือคอร์ดอะมันไม่ได้คือคอร์ดซ้ำอะมันซ้ำได้แต่เมโลดี้ซ้ำอะมันจะมีปัญหาทีหลัง อืมต้องใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ แล้วแบบหนูกับอาจารย์อะแบบพยายามบิดสุดๆอะแบบเอาอย่างนี้ไม่นายเอาอย่างนี้ไม่นายคือแบบไม่เป็นไรอาจารย์มันดูฝืนตัวเองคือแบบมันบิดทุกโน้ตไม่ได้คือมันเหมือนแบบเหมือนมากเลยอะหนูก็แบบในช่วงวันนั้นก็เสีย self ไปก็คือแต่งเพลงไม่ได้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวว่าเมโลดี้จะไปซ้ำแล้วเพลงก็ไม่ได้แบบไม่ได้เข้ามาอยู่ในหัวคือไม่มีเนื้อเพลงนั้นแล้วว่าจะถามว่าเพลงนี้แต่งมาจากแบบความเป็นจริงไหมค่อนข้างความเป็นจริงสูงมากๆเพราะว่าระหว่างที่เราได้เข้าแคมป์กันนะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ mentor ก็คือพี่ก้อนะคะจาก
พี่ก็กรุ๊ปไรเดอร์
ใช่จาก Groove Rider แล้วก็พี่ติ๊ก
พี่ติ๊กเพกาวพี่รัฐแททูคัลเลอร์
ใช่แล้วก็พี่รัฐใช่ก็ทุกคนก็ค่อนข้างพูดเหมือนกันเหมือนกันว่าแบบว่ามันค่อนข้างรู้สึกจริงๆแต่พี่คิดว่าถ้าแบบเราแต่งเพลงที่มันมีความรู้สึกจริงๆเขาจะรับรู้ได้ว่าเราต้องการที่จะสื่อสารแบบนั้นจริงๆแบบนี้อยากฟังสดๆเลยโห
อืม โหรอค่ะ
รอนะ
รอนะมันไม่ใช่ไม่มีหรอกแต่รอนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.